ครับสำหรับในยุควิกฤตยุคนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่เราคงจะ บอกไม่ได้เลยนะครับว่าคนที่มีปัญหาเรื่องเงินนะครับโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการทำงานตกงานนะครับหรือว่ามีรายได้ลดลงเนี่ยสำหรับ คนที่ผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนคอนโด หรือว่ามีหนี้สินเป็น personal ส่วนตัวนะครับ personal loan ส่วนตัวเนี่ยทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็เล็งเห็นว่าทุกคนเนี่ยมีความลำบากหมดแล้วถ้าเกิดว่ายิ่งมี ปัญหาส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องงานด้วยนะครับจะต้องออกจากงานบ้างได้เงินชดเชยอะไรมาบ้างเนี่ยก็อาจจะทำให้การผ่อนชำระหนี้ต่างๆเนี่ยเป็นไปได้อย่างลำบากนะครับและสุดท้ายก็จะเกิดหนี้เสียขึ้นมานั่นเองหรือในธนาคารก็จะเรียกว่าเป็น NPL นะครับยิ่งหนี้เสียสูงขึ้นก็จะยิ่งส่งผลให้กับเศรษฐกิจในประเทศสูงขึ้นนะครับรวมถึง ระดับของเราส่วนตัวด้วยนะครับยกตัวอย่างว่า เมื่อก่อนเวลาเราผ่อนสินค้าไปอย่างนึงเนี่ยแล้วเราหยุดผ่อนสักเดือนหนึ่ง2เดือนโดยที่จริงๆเราไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่ว่าเราขาดสภาพคล่องหรือขาดเงินจริงๆเนี่ยเราก็โดนค่าปรับเข้ามาปรับทำให้เราเนี่ยหมดกำลังใจท้อใจนะครับแล้วอาจจะส่งผลไปถึงสภาพจิตใจในการที่จะตื่นมาต่อสู้อีกครั้งหนึ่งในการทำงานนะครับนี้ผมก็เอา วิธีการที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับออกกฎมาในการช่วยลูกหนี้นะครับกรณีที่เราเนี่ย มีปัญหาในการผ่อนบางทีเราเป็นลูกหนี้มาโดยดีมาโดยตลอดโดยไม่คาดฝันว่าโควิดจะมาแล้วทำให้เราเนี่ยมีปัญหาในการผ่อนหนี้นะครับนี่ผมเอาเรื่องเกี่ยวกับการผ่อนชำระบ้านซึ่งผมเชื่อว่าเป็นดอกเบี้ยที่สูงมากที่สุดในบรรดาหนี้ทั้งหมดนะครับแต่ก็ถามว่าเราจำเป็นต้องกู้ไหมก็เราก็จำเป็นต้องกู้บางคนก็ต้องมีบ้านให้ตัวเราเองให้ภรรยาให้ลูกเมียแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่อยู่นะครับถึงง่ายเราก็ต้องกู้ถ้าเรายังซื้อเงินสดไม่ได้แต่ในเมื่อเราจะต้องกู้แล้วเราต้องผ่อนนะครับมาดูวิธีว่าในกฎหมายของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี้ยเขามาช่วยเราได้บ้างนะครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างมีมิติดีนะครับคือผมขอยกตัวอย่างตามที่ธนาคารแห่งประเทศไทยแจ้งมาเลยนะครับเพื่อจะได้ใช้อินโฟแกรมนะครับหรือใช้รูปเดียวกับของเขาเลยนะครับเขายกตัวอย่างนี้ครับกรณีที่เราผ่อนบ้านราคา5ล้านบาทเป็นเวลา20ปีนะครับในตามสัญญาเนี่ยเราก็จะผ่อนอยู่ตกประมาณถ้าตีไปว่า20ปีก็อยู่ที่ประมาณ 42,000 บาทซึ่งในนั้นนะครับก็จะมีเงินต้นที่หักในค่าบ้าน5ล้านอยู่ที่ 10,000 บาทแล้วก็เป็นดอกเบี้ยอยู่สัก 32,000 นะครับดอกเบี้ยโหดนะครับดอกเบี้ยบ้านอันนี้ ใครไปดูคลิปเก่าผมได้นะครับว่าดอกเบี้ยบ้านเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับทีนี้กรณีที่เราเป็นลูกหนี้ที่ดีมาโดยตลอดผ่อนมาดีตลอด25ปีเลยนะครับจนกระทั่งมาถึงจุดหนึ่งจุดที่งวดที่25เราเจอโควิดเรามีปัญหาเรื่องเงินเรามีปัญหาเรื่องงานเราไม่สามารถผ่อนในเดือนนั้นได้นะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับเกิดอะไรขึ้นถ้าเป็นอันเก่านะครับถ้าเป็นแบบเก่าก่อนที่จะมีกฎนี้นะครับเขาจะคิดดอกเบี้ยคุณแล้วคิดดอกเบี้ยค่าปรับคุณในจำนวนเงินต้นที่คงเหลืออยู่นะครับยกตัวอย่างว่าคุณเหลือเงินต้นอยู่ที่ 4.77 ล้านนะครับเขาจะเอาเงินต้นของคุณไปคูณกับเบี้ยปรับทันทีซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรผมพยายามไม่ลงตัวเลขเยอะนะครับเดี๋ยวทุกท่านจะงงผมเอาอย่างนี้จากเดิมคุณเป็นหนี้5ล้านคุณผ่อนไป25งวดงวดที่25คุณไม่มี เงินผ่อนในแค่งวดนั้น ถ้าเป็นกฎเก่าเขาจะเอาเงินต้นที่เหลือก็คือประมาณ 4.77 ล้านบาทมาคูณกับเบี้ยปรับเลยนั่นก็เท่ากับว่าเขาคิดว่าคุณเป็นผิดชำระเขานะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับต้องมามองกันลึกๆว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเขาก็ให้เหตุผลว่าจริงๆลูกหนี้ไม่ได้ผิดนัดชำระ4ล้าน7นะครับลูกหนี้แค่ผิดชำระในงวดนั้นเท่านั้นซึ่งงวดนั้นก็คืออยู่แค่ประมาณ 40,000 กว่าบาทนะครับ 42,000 ถ้าเป็นเงินต้นก็แค่ 10,000 บาทที่ผมยกตัวอย่างไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยออกกฎมาใหม่นะครับว่าถ้าลูกหนี้ ไม่ได้ผ่อนชำระในงวดนั้นให้คิดดอกเบี้ยเบี้ยปรับแค่ในงวดนั้นเท่านั้นนะครับของราคาเงินต้น นะครับซึ่งจากตัวอย่างอันนี้นะครับราคาเงินต้นเขาอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับผ่อน 42,000 เงินต้น 10,000 ดอกเบี้ย 32,000 ของงวดนั้นนะครับแต่เงินต้น 10,000 ให้คิดที่เงินต้น 10,000 บาทเป็นค่าเบี้ยปรับเท่านั้นนะครับต่างกันเยอะนะครับระหว่าง 10,000 กับ4ล้าน7นะครับก็อันนี้เป็นข้อแรกข้อที่2คือเบี้ยปรับนะครับสามารถที่จะคิดได้สูงสุดจากดอกเบี้ยฐานเดิมไม่เกิน 1-3% เท่านั้นนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราจะคิดกันอยู่ที่ประมาณ 15% 18% 22% หรือว่าแล้วแต่ตามสัญญาเลยซึ่งแน่นอนนะครับก็ส่วนมากธนาคารก็จะคิดในเรทที่สูงนั่นเองนะครับนี้เรามาดูตัวอย่างในภาพที่ผมพูดไปนะครับก็ผมยกตัวอย่างนี้นะครับจากในรูปนะครับก็จะเห็นว่าด้านซ้ายมือจะเป็นแบบเดิมนะครับแบบเดิมเนี่ยเราผ่อนงวดละ 42,000 ไปเรื่อยๆมีกำหนดครบ20 ปีนะครับเป็นต้นซะ 10,000 บาทเป็นดอกเบี้ยซะ 32,000 นะครับกรณีที่ย่นงวดที่25ไม่มีตังค์ชำระก็หยุดชำระซะนะครับแล้วก็เขาจะคิดดอกเบี้ยอย่างนี้ครับเอา 4.77 ล้านคูณกับดอกเบี้ย ค่าปรับ 7% ต่อปีนะครับแล้วไปคูณ30 หาร 365 ก็คือเป็นดอกเบี้ยต่อปีนะครับสรุปแล้วเดือนนั้นคุณจะโดนดอกเบี้ยผิดชำระอยู่ที่ 27,443.84 บาท โอ้โหเป็นจำนวนเงินที่สุดยอดเลยนะครับทำให้อีกงวดหนึ่งคุณจะต้องจ่ายเงินค่าเบี้ยปรับนะครับกับค่างวดรวมถึงดอกเบี้ยอยู่ที่ 42,000 บวกกับอีก 27,000 กว่าๆกลายเป็นคุณจะต้องชำระในงวดที่ 25 อยู่ที่ 69,443 บาทเห็นไหมครับจากเดิมคุณจ่ายแค่ 42,000 คุณจะต้องมาจ่าย 69,000 กว่าบาทซึ่งมันบางคนก็มีความรู้สึกโอ้โหท้อใจพอเป็นหนี้งวด2งวด3งวดมันโปะเพิ่มเข้าไปนั่นเองนะครับแต่แบบใหม่ด้านขวามือนะครับจะเห็นว่าคุณหยุดชำระเมื่องวดที่ 25 เพราะฉะนั้นผิดชำระแค่งวดเดียวเพราะฉะนั้นคุณคิดแค่เงินต้นก็คือ 10,000 บาทมาคูณกับ 7% ต่อปีนะครับคูณ 30 หาร 365 นะครับแสดงว่าดอกเบี้ยผิดนัดชำระจะเหลือแค่ 57.53 บาท โอ้โห อันเดิมเสีย 27,000 ค่าเบี้ยปรับ อันใหม่เสียแค่ 57.53 บาทนะครับ บวกกับเงินต้นอยู่ที่ 42,000 นะครับ เราก็จะเสียค่างวดที่ 25 ที่ 42,057.53 บาทเท่านั้นเอง เพิ่มจากเดิมมาแค่ประมาณไม่ถึง100 บาท เห็นไหมครับ นะครับทำให้ลูกหนี้เนี่ยก็มีกำลังใจในการผ่อนด้วยนะครับ มีการผ่อนชำระได้ด้วยนะครับเงื่อนไขนี้นะครับก็จะเริ่มใช้งานจริงๆเนี่ยตามประกาศก็คือประกาศไปแล้วนะครับ แล้วก็จะเริ่มใช้จริงวันที่ 1 เมษายน 2564 นะครับก็คืออีกปีหน้า แต่แอบกระซิบนิดนึงนะครับ ทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็ไม่ได้ปิดช่องก็บอกว่าถ้าเกิดใครเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับโควิด และเป็นลูกหนี้ชั้นดีนะครับเป็นลูกหนี้ที่ดีก็อาจจะช่วงนี้ถ้าเกิดติดขัดนะครับ ก็อาจจะไปคุยกับธนาคารพาณิชย์ที่ท่านทำการกู้ ซื้อบ้านไว้ก็ได้นะครับ หรือกู้ ในเป็นลักษณะของ personal loan นะครับ หรือกู้รถก็ไปเจรจาดูได้นะครับ อันนี้คือก็ไม่ได้ปิดช่องซะทีเดียวเลยนะครับ แต่ว่าวันที่ 1 เมษายนปีหน้าก็เริ่มเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การที่ผมมาพูดแบบนี้ก็ไม่ได้เป็นการที่จะ บอกว่าให้คุณผิดนัดชำระได้นะครับ ก่อนที่คุณจะทำการกู้หนี้ยืมสินก็อยากให้คุณประเมินถึงศักยภาพของการเงินตัวเองด้วยว่าเราพร้อมหรือเปล่านะครับแล้วก็ไม่ควรผิดหนี้เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอนก็คือเครดิตบูโรหรือเครดิตของท่านซึ่งบอกเลยว่ามีผลอย่างมากๆเลยนะครับ ต่อไปที่ท่านจะไปกู้เงินนะครับ หรือท่านจะไปทำธุรกิจอะไร หรือแม้กระทั่งท่านเข้าไปทำงานนะครับ ตอนนี้สถานที่ทำงานหลายที่ก็มีการตรวจเครดิตบูโรว่าคุณเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินหรือเปล่า เพราะว่ามันบ่งบอกถึงวินัยทางการเงินของคุณแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นหนี้แล้วคุณผิดชำระหนี้บ่อยๆ คุณก็อาจจะมีสิทธิ์โอกาสที่คุณจะไปทำไม่ดีหรือไปโกงในบริษัทของเขาได้ ก็เริ่มมีการตรวจสอบเครดิตบูโรนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ พยายามให้ถึงที่สุดก่อนนะครับ ในการชำระหนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมพูดไปอันนี้ก็ให้เป็นทางสุดท้ายแล้วกันนะครับ ที่เราจะไม่สามารถชำระหนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ขอให้ผ่านวิกฤตในช่วงนี้ไปได้ แล้วก็ช่วงในอนาคตด้วยนะครับ ทั้งวิกฤตระดับประเทศ แล้วก็วิกฤตของการเงินในครอบครัวนะครับ ถ้าเกิดชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามผมเพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆแบบนี้มาฝากทุกคนนะครับ ผมนิษณาต กลิ่นทองคำแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ